สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่องศรัทธาพารวยเนาะห่างหายจากการถ่ายวิดีโอลงหลายงวดแล้วนะคะ แต่ว่าเลขเราก็ได้ให้ไปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาสรุปเลขให้ดูนะคะว่าเลขกำลังวันของวันพฤหัสบดี ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้นะคะ มีเลขอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราสรุปให้แล้วเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะเป็นเลขกำลังวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะมีเลขสอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก ตัวนี้คือที่จับคู่ไว้ให้นะคะ เลขที่ชอบงวดนี้ก็จะมีเป็น สอง สาม เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แล้วก็สาม ห้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขเด่นแล้วก็เหมือนเลขตัวนี้จะมาบ่อยมากนะคะ กับเลขตัวหนึ่งที่ดูไปแล้วเนี่ยจะมาบ่อยที่สุดก็จะมีเป็นสามเก้าเก้าสามตัวนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปพิจารณาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือเป็นเลขของความฝันนะคะ วันนั้นฝันเห็นหลวงปู่สวงนะคะ ท่านมาในฝันเนาะท่านก็มานั่ง ดูดเหมือนท่าทางเหมือนแบบจะดูดบุหรี่อะไรประมาณนี้ค่ะ นั่งแล้วก็ยิ้มให้เรา ก็เลยไปเปิดดูในทำนายฝันนะคะตอนนี้คือเลขที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเลขนี้นะคะ ในทำนายฝันเขาบอกว่าเด่นสี่นะคะ เลขรองก็จะมีเป็น ห้า แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สาม สอง ส่วนเลขสามตัวนะคะ ก็จะมีเป็น สาม แปด เจ็ด แล้วก็สอง เจ็ด ห้า ตัวนี้ก็คือท่านไหนชอบเลขไหนนะคะ ก็สามารถเอาไปซื้อเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ได้นะคะ ส่วนเลขข้างล่างนี้นะคะ ก็คือเลขธูปนะคะ ที่เราจุดเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คือ จุดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาเนาะ ตัวนี้ก็คือเลขที่ได้มาเลขธูปตัวแรกนะคะ ก็คือเลขสองเก้าเจ็ด แต่ตัวนี้ก็คือสองเก้าหนึ่งตัวนี้คือกลับนะคะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นสองหกเจ็ดเพราะว่าเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันก็คือกลับให้นะคะ ตัวนี้ ก็เป็นสองหกหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง นะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ รอบนี้ก็คือคัดเลขมาให้นะคะก็คือเลขส่วนตัวคือที่ตัวเองชอบแล้วก็เห็นเป็นเลขที่ตามกำลังวันซึ่งกำลังวันนี้ก็คือเลขที่เราได้มาคือตัวนี้เลยนะคะ แต่ที่เน้นๆงวดนี้ก็คือสามสองกับหนึ่งหก แล้วก็จะเน้นเป็นหลักหนึ่งแล้วก็หลักห้าค่ะ เดี๋ยวเรา รอนะคะว่างวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี้ เลขจะออกอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ